สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับสาวงามของเราวันนี้นะคะเป็นมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนนะคะแนะนำตัวหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุภัสสร ลอเศรษฐการค่ะ เป็นมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนปี สองพันสิบแปด ค่ะ
อ่าพี่พลอยนั่นเองนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะพี่พลอยมาแปลงโฉมกับ ดีปเปอร์ นะคะอยากรู้แล้วว่าอ่าวันนี้เราจะแปลงโฉมยังไงนะคะรอติดตามชมกันนะคะ นี่นะคะบำรุงผิวกันด้วยเซรั่ม ดีปเปอร์ นะคะเป็นไงคะผิวดูชุ่มฉ่ำขึ้นมาเลย นี่นะคะใครที่อยากจะหา เซรั่มนะคะเพื่อบำรุงผิวให้ชุ่มชื่นนะคะต้องเซรั่ม ดีปเปอร์ นะคะก่อนแต่งหน้าค่ะดีมาก เราจะมาเซตแป้งกันด้วยแป้ง ดีปเปอร์ นะคะคุณผู้ชม วันนี้เราเลือกใช้เบอร์หนึ่งนะคะเซตบริเวณ กลางหน้านะคะ จะเซตให้ดูก่อนครึ่งหน้านะคะว่า ผลลัพธ์ ออกมาเป็นยังไง เป็นไงคะคุณผู้ชมค่ะระหว่างข้างที่ทาแล้วกับยังไม่ได้ทาผิวดู matte ขึ้นนะคะผิวดูสวยขึ้นแล้วก็รองพื้นหรือว่าไม่ว่าจะเป็น shading กับไฮไลท์ที่เราลงไปก็ไม่ทำให้ผิดเพี้ยนนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะลงอีกข้างหนึ่งให้ดูเลย ค่ะเป็นไงคะ รู้เรื่องเลยไหมเห็นไหมเบอร์หนึ่งนะคะนี่นะคะ ดีปเปอร์ Translucent ค่ะสวยมาก ก่อนที่จะเราจะไปเปลี่ยนชุดกันนะคะทุกคนค่ะ เราจะมาเซตสุดท้ายนะคะ ด้วยแป้ง ดิปเปอร์ อีกทีหนึ่งนะคะ นะคะ นะคะหน้าดูพุ่งขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะคะด้วยแป้ง ดิปเปอร์ นะคะ เดี๋ยวเราชม finish look กันเลยนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราก็แปลงโฉมกันเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงคะลุควันนี้สวยหวานสมกับเป็นสาวมิสแกรนด์ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็มาแปลงโฉมกับน้องคิวนะคะ รู้สึกชอบมากเลยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเป็นคนผิวแห้งนะคะ แล้วก็ได้มาลองใช้ตัว ดิปเปอร์ เซรั่มตัวนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าผิวเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นค่ะ
ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ เซรั่มดิปเปอร์นะคะ มีส่วนผสมของไฮยาและแพลงก์ตอนนะคะ ใครที่ผิวแห้งนะคะ หรือว่าอ่าอยากชะลอวัยนะคะ ให้อ่าให้ผิวของเราเนี่ยดูชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ ต้องตัวนี้เลยนะคะ เซรั่มดิปเปอร์ตัวนี้นะคะ ขายดีที่สุดในตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมอ่าภาพนิ่งกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่พลอยมากๆนะคะ